สองพันผุด
จี้ปัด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 
ขอบคุณสำหรับมาลัยรวมนะคร
เอาไม้มือักล้องบ่เห็น
บ
มือกล้องบ่เห็นบางหันนี่
โอบ
ว้าวว้าวไหมว้าวไหม
จะแค่กี่หัวอีหยังดอก
อ่า
อีหลาเอาอีกว่าลูก
<laughs>
มาอีกแล้วหนึ่งพวงกูไม่เอาพวง
เอา
เอาอีกมาอีกมาเลย
ไพ่ก็
มีอีกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวย่านไหนนักดนตรีกูสิได้
ถ้าเอาพวงหลีดมาต้องเอาพวงมาไล่
ฮะฮะ
โอ้นักดนตรี
พี่ลิซ่าแล้วถ่าเบิ่งแล้วสินอนนี่จากเดี๋ยวนี้
เราถ่าแจกติปนักดนตรี
โอ้ ย
ไม่อีกหรอบ่
คนออกมาบ่ได้เด้แต่ผีหลอกเว้ย นั่นนั่น
ให้มารับหน้าเวทีเหรอ
เอามึงกะย่างเอาออกมาเอาติเอาออกมาเอาค่ะออกมาเอาค่ะ
ให้ออกมาเอาอย่างนี้เหรอ อ๋อให้ออกมาเอาเพราะว่า
โอ้ยแม่นแม่นกูเดี๋ยวกล่องเขาสิจับเอาเองดอกมึงคงไปซะเพราะว่าพอเงี้ยตอดแล้วยางยากแล้วเถ่าไปแล้วแล้วแล้ว
อ่าให้ให้ให้มือ
บ่ยางเกิดไปตั้งหันแม่แม่น
ให้มือกล้องซูมเพราะว่าเดี๋ยวพี่ลิซ่าเขาไม่เห็น
เออ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยางแม่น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 
ป้าดหัวหน้า
แม่นหยัง
พ่อปะล่ะ
ตั้งแต่มาอยู่วงนี้เจ็ดปีครับสิได้ใบพัน
อย่ามึง
เป็นยังละบัน
หางเครื่อง หางเครื่อง
เอาเป็นหยังสู่
หางเครื่องเขาบอได้เขาเขียนแล้ววันนี้
เอาให้จังไดหัน
มันจะตันเขาเลยแม่
เอามึงกับแบ่งเขาแน่ตีแบ่งเขาแน่
แบ่งเขา
แล้วแต่แม่ แล้วแต่แม่สู้สีเมื่อเรากูเต้นผู้เดียวก็ได้
เอา อ่าโอ้โหคนละเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาจังสี่ละ ฮะ
คนละหนึ่งพันบาทนะครับโอ้โห
คนละหนึ่งพันบาทค่ะป้าดมิติใหม่แห่งวงการนักดนตรีก็ได้พวงมาลัย แม่มึงเอ้ยบาจันอาจารย์ตอดว่ากูละอยากได้น้ำมูเออกูยังยันได้แต่พวงเหลียดแล้ววะ
หนี
อ่า
เอาเอาดังอยู่ดังอยู่มันดังมวนอยู่ แจ็คกระดังมวนมวน เอา
คีย์บอร์ดกับจมอยู่ได้อีกอันนึงเยาวท่าน <laughs> เอาละเอาละ
เส
เอาเอาเดี๋ยวดันดนตรีอีกเส้นหนึ่งค่ะ
สาธุเด้อเป็นนี้ลีแน่แม่ มันหอนคือตายมึงแต่นอ หนาแห้งคือหมา
โอ้ มูบอกหิวมูบอกหิว
หูแล้วเรื่องนา หูแล้วเรื่องนาสิล่ำเรื่องใด
เรื่องอย่าง
เรื่องหยังแม่
นั่งหมาขาว
โอ้
ใครอยู่นูแหล่ดูบ่ขาว
ลาลาเอื้อยสิให้อยู่สิให้อยู่ล่ะสิให้อยู่เพิ่นให้ผู้ละร้อยเด้เพิ่นโอนมาไล่มาให้แม่นบ่ค่าหนาเวที มาไล่ออนไลน์หางเครื่องคนละร้อยเนาะ
มาลูกแม่
ใช่ไหมคะแมนวะ แมนเราเอง ได้อีหลีจากน้องโจใช่ไหมคะน้องโจโอนผ่านน้องโจมาบอกว่าให้แดนเซอร์คนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
สาธ
หัวหน้า
ุ
ยังไงก็กำขี้ดีกว่ากำตดค่ะ
หัวหน้า หัวหน้าหัวหน้า
ฮะ
มือนี้ทั้งมือนี้ทั้งเต้นทั้งเล่นตลกทั้งล่ำเดือง มือนี้เสียดายค่ะเต้นมาน่า
ได้อยู่ละ
ได้อีกแม่นบ่
ได้
สัญญาก็คือสัญญาสิคะ
มันก็รู้ตัวนิสัยกู
ตัวดีดีนะลืม
เอาไปเต้าเค้น เอามือนี่กูคือมวนแท้ มันได้ยินมาสิได้ไปรับมันดียี่สิบเอ็ดอยู่ขอนแก่น ก็เลยหาว ดีใจสิได้รับงานเจ้าภาพ ให้ร้อยเดียวพ่อพ่อใจตี เอาให้สองร้อยสนะ ให้สามสนะ ให้ห้าเลย ให้พันหนึ่ง เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวจอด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 ก่อน
ฮะ เป็นยัง
อย่าให้หลายหลาย
เป็นยัง
หางเครื่องไม่ยิ่งเดาจนใครแปดบ่ได้นี่
พี่น้องมือนี้ล่ำหอดตีหนึ่งเด้อ ไปยับสคริปต์ ไปยังหนิงสิบ่ได้ล่ำเรือน เฮ้ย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  นี่ สาวแขกมาแล้วสาวแขกมาแล้ว อาทิตย์หน้านี่ละสาวแขก เมื่อกล้องจับหมอแค้น เฮ้ยเฮ้ย มาคือแม่มึงแท้ มาปอกแค้นคือหมอแค้นเสียเส้น
ลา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  เอาแบบวัชรพรในเพเผา ลำซิงอินเดียนะเปียง
เปลี่ยนทานนะเด้อพ่อใหญ่สัน ชู โลกเอาไปเปลี่ยนทาน
ลูก
แม่มึงลำจนทานเบิด โอ้ยมึงยังมาเบิ้ง สัตว์นี่คือสัตว์นี่สัตว์หนาคือสัตว์สิมา เฝ้ามวนเฝ้ายินเฝ้ากินเฝ้าขี่ เฝ้าเฮ็ดอันนั้นเฝ้าเฮ็ดอันนี้ แต่ว่าอย่าเฝ้าตายอยากอายคน เฮ้หมอลำไฟไส้กูเมาหนีไปอาดลาดเลยป่ะเนี่ย อีเดียด นาน เด็กน้อยเด็กน้อยมันสิเลียนแบบมึงอ่ะ เอาละฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่วันพอสถาพนมาฟังลำมาลังนำกันนี่ยาตอนนี้ฟังลำค่อยลำค่อยแพ้เผาจุกไม่สมัยไทยเสมอบักเออกี่ก็หลังแต่กันข้างปูญาตายายกันข้างปูญาตายายพี่ก็แลกกับสู้ละหมูเดี๋ยวนี้สิบหกปียังหาเล่นหาเล่นแว่งอแต่ต่างมาสั่งมีหลุหน่อยลอยนำความใจวิทย์บางอ้ายเด็ดตามกันแห้งบางอ้ายเด็ดตามกันแห้งตัวสมัยของแพ้และแข่งกันหาซื้อคือของกี่บ่มียังจะยังจะหอดกันน้ำก็ยังได้เบิ่ง เอาละนี่ฮะนี่ฟังเสียงอย่างนะฟังเสียงยัง ยังยังเด้อยังยังยังเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเอ้ย เฮ้ เอาละฮะนี่ฮะนี่นุ่มผมยาสะผมนะสะความสั่งคนบาจะเป็นดันนี้ก็มีแต่ก็เวทบ่ได้บ่ได้สมัยนี้สร้างเป็นยิ่งการต่อยก็เลยมันบ่เว้นบ่เว้นเวียดดังกันไหนโตสมัยทำก็กำเห็นบ่ลงเรือสอเป็นของธรรมชาติมีบางอาจขาผู้น้อยผู้น้อยแล้วจังจ้า คนฆ่ากันไปทั่วคนฆ่ากันไปทั่วยิ่งแง่ชายม่วงกามรุมเป็นคู่กันเสพสมเป็นคู่กันเสพสมพอรสนิยมของคนไทยบางคนมีผัวอยู่บางคนมีผัวอยู่ยังคบชูไม่ถึงใจแฟชั่นของเมืองไทยแฟชั่นของเมืองไทยช่างใช้ไรเสียจริงจริงผู้หญิงอยากเป็นชายผู้หญิงอยากเป็นชายมีมากมายชายเป็นหญิงวางท่ามันละความจริงเฮ้ยวางท่ามันละความจริงดูทุกสิ่งมันเปลี่ยนไป สังคมไทยฮาเดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นเด่นแม่ก็ตั้งแต่ตลอดยังเบาเบาบังเด็ดหนังสือตั้งแต่มันตึงตั้งตั้งสร้างแม่รุ่นให้ไปพดันตั้งเอาตาคืนมาบ้านแถมมีหลังมาให้มาให้กำไรถึงแม่คนโบเก็บพอทำไรได้นาส่วนอีลาปักลาปักลาไปเที่ยวทำงานบ้านก็ต้องอาสิ่งของไม่หวนส่วนกันเข้าเมืองกงเมืองต่อกำมาน้องต่อละหน่อยอยู่ สิ้นเดือนละไม่หวนขึ้นกับสิ้นเดือนละไม่หวนลูกสาวไปรับแม่กลับคืนมาหน้าฝนเดือนพฤษภาหน้าฝนเดือนพฤษภาสอนเท่าไอ้หน้าเลี้ยงหลานเลี้ยงหมอนลูกเต่าเราขอสุขสบายลูกเต่าขอสุขสบายแม้แต่จดหมายไม่เขียนมาก่อนเป็นมาเสียงกาบอบอนเป็นมาเสียงกาบออนลูกจากที่นอนไปทำไรไทย อินนา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เคยเห็นมาสักไม่นิ่งไม่นิ่งชี้กดงับบ่อสมัยขอนับชัดละมันจ่อจนไหลสักไม่นายไกลไปแหล่งราคาเขาเพ่งเสาโดดลงงลุกถึงก็ต้องเอาจะไข่กันหน่อยกับพ่อแม่คนรวยเศรษฐีมีเงินใช้ใจ เขาสุขสบาย แต่เขา แย่ หามังลงหามังมวนมังเศร้ามังเสมยสมีแหงค่ะ บังเอวจะหางเครื่อง เย้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เด็ก เด็ก